แหลกแหลกแหลก
สภาพค่ะเดี๋ยวเบอร์
ถ้าถ้าบอกถ้าถ้าถ้ามองเดี๋ยวกูค่อยกดเลยจอย
ทำไมกดมาตรงนั้น
วันนี้เรามาอยู่กับสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดวันนี้เรามาเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเขาได้ข่าวว่ามีคนมีคนเจอผีกระเทย
เออ
มีคนเจอเจอผีกระเทยสปินได้
นี่ใครอ่ะ
หาห้องทางซ้ายก่อน
เว้ยเว้ยคุณอุ้ยเจ็ดเจ็ดองศาอ้าวของตก ของตก
ขอโทษ
Mama, may I have cookie?
ก่อน
No, diabito. Roba.
หรืออีเนี่ยแหละห้องนั้น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเกมในคลิปมันจะดังไง
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
โอ้ห้องนี้
ใช่เนี่ยตรงเนี้ยเลยนี่ห้องนี้
เออตรงนี้ตรงนี้ผีกระเทยสุขุมวิทมันเขียนว่าฟิลิปปินส์
เธอพูดนะ
ตรงนี้จะได้ส่องผีได้
ยังไงว่ามันเปิดอีกโง่
ส่องส่องตั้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 งอย่างตรงนี้
มันมันไม่นี่มึงต้องเปลี่ยนอ่ะ
มึงมึงอยู่ไหนอะ
อีหมอกผิดทางกูวางเอง
มึงขาคืออย่างอุ้ยเชี่ย
ไฟกระพริบ
เล่นละ
ไฟกระพริบเอาแล้วเอาแล้วอีจอยมาแล้วอีจอยมันมาแล้วมีเพื่อนเราโดนผีกระเทยสุขุมวิทจับไปแล้ว
ใคร
อีเตอร์
มึงมันเกี้ยวกาด
ยังไม่ยังไม่ทันได้เอาไปวางเลยมันก็กล้ากลัวๆอยู่
เออเราลองไปวางดีเพราะว่าตอนนี้มีสิทธิ์เป็นสปิริตอยู่
นี่ก็ spirit spirit พี่เมื่อกี้ผีมาติด speed boost มันวิ่งผ่านหน้ากูไปเลย มาด้วยกันเราไม่กลัวเดินพร้อมกันสามสองหนึ่งทุกคนแบบโอ้โหแตกแยกกันจังเออเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้าไฟกระพริบ
อุ้ยอ้าวหน้าหน้าหน้าหันอีเมสหันขวาไปหน่อย
ไปแล้วแกรู้จักฉันน้อยกันไปแล้ว Do you know สุขุมวิท
มึงยันกูไปก่อน
อี มึงเอ่อ
มึงมึงออกมา
Show yourself เดี๋ยวมันโผล่มาจริง
นี่ show yourself ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออก็คือเอาเป็นว่า ขอโทษทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วหวังความสนุกด้วยคือแบบ เออช่างมัน มันโพเซ่
ไม่ไม่รู้อะ อีดอกโปรโตไกอีเหี้ย